Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีพิจิก ลัคนาราศีพิจิกด้วยนะคะ วันนี้นะเรามาดูพลังงานภาพรวมดวงชะตาในช่วงเวลาที่ดาวอังคารย้ายเข้ามาสู่ในราศีสิงห์นะคะ จะมีผลกระทบอะไรกับชาวราศีพิจิกกันบ้างนะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ ชาวพิจิกอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนี่ยอยากให้ทุกๆท่านนั้นได้เก็บรับพลังงานในสิ่งที่ดีทุกประการนะ เริ่มต้นกันเลยนะคะว่ามีพลังงานอะไรบ้าง มีความเป็นสามดาบมาค่ะ ชาวพิจิก อัศวินถือดาบ แปดเหรียญ พลังงานของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้เนี่ยมันบ่งบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังจะสะสางสิ่งที่มันค้างคาอยู่ในใจหรืออะไรก็ตาม ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราทำแล้วมันผิดหวังมันไม่ประสบความสำเร็จ มีแนวโน้มนะคะว่าคุณเนี่ยกำลังจะได้เอากลับมาปัดฝุ่น และกลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง เป็นช่วงเวลาที่หลายๆท่านนะคะ จะค่อนข้างเหมือนกับใช้เวลาในการทบทวนตัวเอง ใช้เวลาในการเขย่าตัวเอง กำลังเหมือนศึกษาตัวเองว่าตนเองเนี่ยมีศักยภาพมีความสามารถและพรสวรรค์ในด้านใดหรืออะไรก็ตาม ที่เราเคยทำแล้วมันไม่ถึงฝั่งฝัน ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะกลับมามีไฟในการเอาสิ่งเก่าๆที่เคยผิดหวังกลับมาสะสางปัญหาหรือว่ากลับมาทำใหม่อีกครั้งนะคะ แต่ด้วยความเป็นแปดเหรียญ แปดเหรียญเนี่ยมันบ่งบอกว่าการกลับมาในครั้งนี้ของชาวราศีพิจิกนะคะเราจะมีความพิถีพิถัน มีความละเอียดรอบคอบ แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างสูงมากขึ้นกว่าเดิม ในขณะเดียวกันเนี่ยจะเห็นได้ว่าช่วงนี้นะ คุณจะค่อนข้างใจเย็นนะคะ แปดเหรียญเนี่ยทำอะไรอย่างตั้งใจ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่รีบร้อนนะคะ ไม่ได้มีความขยันแบบเรียกว่ากระตือรือร้นสักเท่าไหร่ แต่มันก็เป็นพลังงานที่นะคะ คุณจะโฟกัสในการทำอะไรก็ตาม ต้องมาจากความสุขความสบายใจมาเป็นที่ตั้งเนาะ เด็กถ้วย เด็กถ้วยเนี่ยอารมณ์จะอินดี้ อารมณ์จะออกแนวตามใจตัวเอง ตรงไหนที่เราประเมินแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับสิ่งที่ควรจะลงมือทำ แล้วก็จะเต็มที่กับการทำสิ่งสิ่งนั้น แต่ถ้าอะไรนะคะที่เรารู้สึกว่าเราทำไปแล้วเนี่ย The Devil มันจะมีภาวะความเครียดความกดดันหรือว่าเป็นการเหมือนกับเร่งรีบตัวเองมากจนเกินไปจนเป็นการสูญเสียตัวเอง คุณก็จะไม่พยายามเอาตัวเองไปหมกมุ่นอะไรหนักๆจนเกินไปนะคะ จะทำในสิ่งที่เราสบายใจจะแก้ไขจากสิ่งที่เราผิดพลาดเพื่อทำให้มันออกมาแล้วมันสมบูรณ์แบบมากที่สุดนะคะ อะไรที่เคยพังอะไรที่เคยเสียหายก็มีโอกาสที่ในช่วงเวลานี้จะได้กลับมาแก้ไขจะได้กลับมาปรับปรุงนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาไปให้มันดีกว่าเดิมยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปนะ ใน Devil เนี่ยพลังงานนี้มันก็ยังบ่งบอกอีกว่า แต่ความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณเนี่ย คุณจะมีความตั้งใจสูงแบบไม่ย่อท้อนะคะแค่เราไม่ได้ใจร้อนกับมัน เราจะตั้งใจทำมันในทุกๆวันเรียกได้ว่าเราจะมีระเบียบวินัยกับสิ่งที่เรากลับมาทำเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัวนะชาวราศีพิจิกนะคะพลังงานของความเป็นหกไม้เท้าหกไม้เท้าเนี่ยก็คือช่วงนี้นะจะเห็นได้ว่าคุณจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการก้าวหน้า การก้าวไปข้างหน้าแล้วนะคะเราก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องของบริวารช่วงนี้ถ้าสมมติใครนะคะทำกิจการคนเดียวทำงานคนเดียวเป็นเจ้าของกิจการก็จะเริ่มมองหาลูกน้องมองหาบริวารหรือว่ามองหาเครื่องมือที่จะมาช่วยพัฒนาในสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยให้มันเติบโตยิ่งขึ้นไปมันมีพลังงานของการกล้าที่จะลงทุนกับสิ่งที่จะมาสนับสนุนให้คุณเกิดความก้าวหน้านะคะหรือว่าใครที่ทำงานประจำอาจจะไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีลูกน้องมันก็บ่งบอกว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยคุณจะเริ่มเหมือนกระจายงาน กระจายงานให้ทีมอื่นช่วยหรือว่าอันไหนที่มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณคนเดียวคุณก็จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นเพื่อที่ว่าเราจะได้สนับสนุนเราจะได้ทำให้มันเหมือนกับเร็วยิ่งขึ้นไปหรือใครที่ทำงานแบบประจำไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีทีมอะไรทั้งนั้นนะคะทำอย่างไรก็อย่างนั้นเนี่ยมันก็บ่งบอกว่าตัวคุณเนี่ยจะมองหาช่องทางลัดเพื่อทำให้มันได้แบบทำงานได้ไวขึ้นนะคะหรือว่าใครที่ทำงานประจำมากๆเลยเราไม่มีอะไรที่มันจะต้องทำจริงๆเนี่ยคือนอกเหนือจากงานประจำแปดชั่วโมงเนี่ยมันก็บ่งบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยก็จะทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำมันไหวแต่ในขณะเดียวกันถ้ามันจะต้องเป็นเกินเวลาล่วงเวลาไปคุณก็จะโฟกัสเรื่องของความยุติธรรมเนาะก็ต้องได้ โอ ที เกิดขึ้นนะคะก็คือจะไม่ยอมให้ตัวเองเนี่ยเสียเปรียบเป็นอันเด็ดขาดนะชาวราศีพิจิกในช่วงนี้เนี่ยค่ะมีพลังงานของความเป็นสิบเหรียญเกิดขึ้นค่ะสิบเหรียญเนี่ยมันบ่งบอกว่าตัวคุณจะทำทุกอย่างด้วยใจจริงๆอะด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจแล้วก็คุณเนี่ยจะอยู่กับคนที่เรารู้สึกว่าเป็นพลังงานบวกสนับสนุนถ้าใครที่อาจจะเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าบั่นทอนหรือว่าไม่ได้ช่วยเหลือคุณมากคุณก็จะเฟดตัวออกห่างหรือใครที่เราอยู่ด้วยกันแล้วเรารู้สึกว่าสามดาบเนาะมันเป็นปัญหาหัวใจอ่ะคนไม่ถูกกันอะไรประมาณนี้คุณก็เลือกที่จะตีตัวออกห่างนะคะจะเน้นทำอะไรก็ตามในสิ่งที่หัวใจต้องมาเป็นอันดับหนึ่งสบายใจที่จะทำงานกับใครหรือสบายใจที่จะทำหน้าที่ไหนสบายใจจะทำอะไรแต่อย่างน้อยเนี่ยคือความถูกใจความพึงพอใจต้องมาเป็นอันดับแรกเลยเนี่ยค่ะถึงจะทำให้คุณมีเรี่ยวแรงในการทำงานได้อย่างเต็มที่นะถ้าใครได้ทำอะไรในสิ่งที่เราไม่ถนัดเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าคุณจะไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นเท่าไหร่นะคะคุณก็จะไปหาสิ่งที่คุณอยากทำทำนะหรือใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วเนี่ยแต่มันเป็นงานที่เราเริ่มรู้สึกว่าอิ่มตัวไม่ชอบแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะไปขยันหาอย่างอื่นทำเพิ่มหาทำเสริมนะคะกิจการก็ขยับขยายไปลองทำอย่างอื่นดูเพื่อที่ว่าเราจะได้ เราจะได้ทำในสิ่งที่เรารักทำในสิ่งที่เราอยากทำจริงๆก็คือ ช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาแห่งการ ทำอะไรก็ได้ค่ะถ้าจะมีใจทำเนี่ยคือต้องทำในสิ่งที่มีความสุขนะ สี่เหรียญเนี่ยค่ะมันบ่งบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยก็จะมีความระมัดระวังมากขึ้นกับการเหมือนให้ใจคนเนาะ หรือจะลงทุนจะทำอะไรเนี่ยเราก็จะคิดรอบคอบมากขึ้นนะคะพิถีพิถันในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะเราก็เริ่มกลับมาดูแลตัวเองกลับมารักษาสุขภาพตัวเองนะการกินอยู่ต่างๆเนี่ยก็เริ่มอยู่ในจุดที่ให้คุณค่าให้ความสำคัญกับตัวเองเนาะ The Devil นะคะหลายท่านเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลดละเลิกสิ่งของมึนเมานะหรือว่า ทานอาหารที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ลดเกิดขึ้นนะคะลดเกิดขึ้นนะ สามไม้เท้าเนี่ยหลายท่านเนี่ยก็คือโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตและ นะคะบางท่านเนี่ยอยู่มาแบบ ทำในสิ่งที่ทำคุ้นเคยอาจจะไม่ได้มีเป้าหมายในการทำอะไรใหม่ๆด้วยภาระหน้าที่ความอิ่มตัวความคุ้นเคยนะคะ มันก็เลยเหมือนไม่ค่อยมีความสุขกับสิ่งที่ทำบางทีก็รู้สึก ผิดหวังแต่ก็ต้องทำนะคะเหมือนมันเป็นการทำเพราะหน้าที่อะไรประมาณนี้มาในช่วงนี้นะคะในช่วงเวลาที่ดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์เนี่ย ชาวราศีพิจิกเนี่ยคุณก็จะเริ่มเหมือนมองเห็นลู่ทางมองเห็นความฝันมองหาสิ่งที่ตัวเองชอบนะเริ่มกลับมามีแรงบันดาลใจอีกครั้งเนี่ยค่ะสามไม้เท้าเนี่ยคือ เริ่มกล้าที่จะจินตนาการภาพในอนาคตของตนเองว่าตนเองจะไปในทิศทางใดบางท่านเริ่มมีการวางแผน เริ่มมีการวางแผนนะคะหรือบางท่านอาจจะไม่ได้ไปทำอะไรที่มันเปลี่ยนแปลกไปจากเดิมแต่หมายถึงหน้าที่การงานเราก็เริ่มวางแผนว่าจะต้องทำงานให้มันดีขึ้น ทำงานให้มันละเอียดรอบคอบมากขึ้นเพื่อที่ว่าเราจะได้มีผลงานที่ได้รับการยอมรับจากเจ้านายบริวารแล้วก็จะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งไปอยู่ในจุดที่เราคาดหวังนะคะใครที่ทำกิจการส่วนตัวกิจการเดิมก็ยังทำอยู่เพียงแต่ว่าเราจะมีโอกาสได้ทำทุกอย่างให้มันดีขึ้น นะคะหาสินค้ามาเพื่อสนับสนุนกิจการให้เติบโตขึ้นบางท่านก็มองหาเรื่องของการปรับการขยับขยายการปรับเปลี่ยนการรีโนเวทนะคะการเหมือนกับว่า รี รีธุรกิจตัวเองใหม่นะเหมือนทำให้ธุรกิจตัวเองเนี่ยมันมีความทันสมัยมีความก้าวหน้าให้มันทันยุคทันสมัยมากขึ้นนะคะขายออนไลน์มากขึ้นหรือว่า เริ่มลงในแอปพลิเคชันการ ขายแบบแอป Delivery อะไรมากขึ้นนะหรือว่าถ้าช่วงนี้นะใครที่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งนะการค้าขายออนไลน์หรือว่าการเดินทางการทำธุรกิจเกี่ยวกับรถยานพาหนะนะคะการจำนำจำนองรถอะไรพวกนี้ก็เหมือนกับว่าช่วงนี้มันจะไปได้ดีขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าคุณเนี่ยจะมีมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นกับสิ่งที่คุณจะตั้งใจทำนะรวมไปถึงช่วงนี้เนี่ย นะชีพจรลงเท้าไม่ค่อยได้หยุดอยู่ติดกับที่ถ้าใครบอกว่าเราทำงานประจำอยู่แล้วมันก็บ่งบอกว่าในช่วงนี้เดี๋ยวคุณก็ต้องได้ไปอยู่แผนกตรงนั้นไปแผนกตรงนี้ทีนะคะคือมันจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงได้เดินทางไปพบเจอกับทีมงานใหม่ๆนะคะผู้คนใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันไม่ค่อยได้หยุดอยู่ติดกับที่นะ พลังงานของของความเป็นห้าถ้วย ห้าถ้วยเนี่ยเอาจริงๆแล้วเราจะมีความเหนื่อยล้าค่อนข้างบ่อย เหนื่อยจนฟุบไปเลยเหนื่อยจนเหมือนกับว่านอนไวขึ้นนะพักผ่อนเร็วขึ้น นะแล้วก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีเรื่องให้ต้องได้เครียดอืมเพราะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยที่คุณได้ทำมันก็ทำกับ ทำกับความมีความสุขของเราเนาะแต่ละอย่างที่เข้ามาก็เลยไม่ค่อยมีเรื่องอะไรให้ต้องเครียดหรือว่าต้องคิดมากสักเท่าไหร่ แต่มีความเป็นอัศวินดาบนะอัศวินดาบของชาวราศีพิจิกในช่วงเวลานี้เนี่ยก็คือ เรามีเรื่องที่เราต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าค่อนข้างเยอะ เวลาเราทำอะไรนะคะในแต่ละเรื่องที่มันเข้ามามันเข้ามาทีเดียวแก้ปัญหาก็คือแก้ปัญหาทีเดียวแล้วก็เป็นการ แก้ปัญหาแข่งกับเวลาหรือว่าโอกาสที่เข้ามาเราต้องรีบรับทุกอย่างเพื่อที่จะแข่งกับเวลาแข่งกับโอกาสแข่งกับดวงเพราะว่าโอกาสดีๆไม่ได้เข้ามาง่ายๆนะคะเหมือนกับคุณก็ต้องรีบเร่งมือในการทำทุกอย่างเพื่อให้เรามีความสำเร็จและมีความโดดเด่นเกิดขึ้นนั่นเอง นะไพ่พลังงานของความเป็นห้าดาบเกิดขึ้นนะคะ ห้าดาบของชาวราศีพิจิกเนี่ยมันบ่งบอกว่าช่วงนี้นะ คุณจะไม่ค่อยเถียง จะไม่ค่อยไปต่อล้อต่อเถียงอะไรกับใครทั้งนั้นนะคะถ้าคุณรู้สึกประเมินสถานการณ์แล้ว ถ้ายิ่งเถียงไปเนี่ยมันจะยิ่งเป็นการเข้าใจผิดหรืออาจจะมีเดเดวิลนะก็คือ มีคนอื่นที่เข้าใจผิดไปด้วยแล้วจะทำให้คุณเนี่ยเสียภาพลักษณ์ได้ ช่วงนี้คุณจะใจเย็นขึ้นนะคะเกี่ยวกับการทะเลาะการเถียงการไปโต้แย้งอะไรกับใครเนี่ย อันไหนเราปล่อยผ่านได้เราก็เลือกที่จะปล่อยผ่านเนี่ยโฟกัสแต่ความสุขนะที่เรากำลังมีที่เรากำลังทำซะมากกว่า อันไหนที่เรารู้สึกว่ามันจะเป็นประเด็นนำภัยมาสู่ตัวเองนะหรือต้องไปเถียงกับคนที่แบบ คือเถียงไปก็ไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้คุณก็จะเหมือน ออกห่างมาจากจุดจุดนั้นนะคะช่วงนี้จะไม่ค่อยอยากเถียงใครนะ จะเน้นอยู่ของเรานะคะเน้นอยู่นิ่งๆเงียบๆของเราประมาณนี้ จะถูกจะผิดก็ไม่ค่อยเถียงนะอืมเน้น พิสูจน์ด้วยฝีมือตัวเองเพื่อให้ได้รับการยอมรับเป็นที่ประจักษ์มากกว่า หรือมันอาจจะมีพลังงานของการที่คุณเนี่ย ไปเอาสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดเนี่ยกลับมาทำใหม่แต่มีคนเนี่ยเขาอาจจะจับตามองดูคุณแล้วก็ดูถูกคุณว่า คือคุณเคยผิดพลาดมาแล้วถ้าคุณกลับไปทำอีก มันก็คงจะได้รับผลลัพธ์แบบเดิมแต่คุณจะไม่เถียงอ่ะ คุณจะใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณเนี่ยเป็น เครื่องพิสูจน์ว่าคุณสามารถที่จะทำทุกอย่างออกมาได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ดีที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ด้วยแต่ว่าผลลัพธ์อย่างไรก็ ให้เอาไว้ดูที่ผลลัพธ์ประมาณนั้นนะ มีพลังงานของความห้าไม้เท้าห้าไม้เท้าเนี่ยคือความต่อสู้ พลังงานของความเป็นห้าไม้เท้าเนี่ยค่ะการมีความ มุ่งมั่นตั้งใจทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่า คุณจะต้องทำแล้ว ผ่านอุปสรรคไปให้ได้ผ่านการดูถูกจากผู้คนรอบข้างหรือว่าทำทุกๆอย่างเพื่อที่เราจะก้าวข้ามผ่านอะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันมันเป็นไปไม่ได้ประมาณว่าชาวราศีพิจิกนะคะคุณก็อาจจะเผชิญกับการที่มีคนเนี่ยรู้สึกไม่สนับสนุนกับสิ่งที่คุณจะกลับไปทำใหม่หรือสิ่งสิ่งนี้เนี่ยคนอื่นเขาอาจจะหวังดีเขาเห็นคุณผิดพลาดผิดหวังมาแล้วก็อยากให้คุณเนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลาทำแต่ตัวคุณนะคะเด็กดาบด้วยเนาะมันก็จะมีความดื้อแล้วคุณก็มีความเชื่อว่าคุณประเมินสถานการณ์มาดีแล้วนะคิงดาบราชาดาบเนี่ยหมายถึงว่า เราก็ประเมินศักยภาพตัวเองด้วยเหตุผลด้วยปัจจัยต่างๆที่เราคิดว่า เราไม่ได้ใช้อารมณ์ชั่ววูบในการกลับไปทำสิ่งสิ่งนั้นเพราะเราเองก็เชื่อว่าถึงมันจะเคยผิดหวังในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่ในเวลานี้ คุณมีความมั่นใจว่าคุณสามารถที่จะทำมันได้นะคะห้าไม้เท้าเนี่ยคือคุณก็มีความตั้งใจที่จะทำจนทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันสมบูรณ์แบบแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะคะคือมุ่งมั่นตั้งใจตั้งหน้าตั้งหน้าตั้งหน้าตั้งตาทำโดยที่ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคหรือไม่หวั่นไหวต่อการที่แบบจะมีใครอาจจะตำหนินะคะคุณเลยคุณจะโฟกัสแต่สิ่งที่คุณทำแล้วก็พยายามทำให้ตัวเองเนี่ย มันไปถึงเป้าหมายให้ได้มากที่สุดนะคะหรือบางคนนะสำหรับใครที่ไปสมัครงานไปในที่เดิมมาซ้ำๆแต่ก็ไม่ได้สักทีมันก็บ่งบอกว่าคุณเนี่ยอยู่ๆก็จะกลับมามีไฟอีกครั้งแล้วก็จะกลับไปที่เดิมเพื่อที่จะไปสมัครเพื่อที่จะไปเหมือนพิสูจน์ตัวเองใหม่อาจจะมีคนแบบไม่เห็นด้วยนะคะอยากให้คุณก้าวหน้าไปทางอื่นแต่คุณก็ด้วยความเป็นเด็กดาบอะมันเหมือนยังค้างคาใจอยู่มันยังต้องเคลียร์มันยังต้องแบบทำให้มันถึงเป้าหมายในช่วงนี้ก็จะ ทุ่มเทเต็มที่นะคะเรื่องสอบเรื่องอะไรก็ตามนะถึงแม้จะผิดหวังมาไม่รู้จะกี่ครั้งลงสนามสอบมาไม่รู้กี่หนนะแต่กลับมาในช่วงนี้ความมั่นใจในตัวเองมันยังจะกลับมาเกิดขึ้นอีกและที่สำคัญเนี่ยคุณจะรู้ตัวตัวเองมากขึ้นนะรู้พรสวรรค์รู้จุดแข็งของตัวเองว่าเราจะโฟกัสตรงไหนแล้วก็มีสมาธิมากขึ้น สมาธิในที่นี้หมายความว่ามีคนอาจจะ ไม่ได้ยินดีหรือว่าไม่ได้เห็นดีเห็นชอบกับสิ่งที่คุณทำแต่คุณก็มีสมาธิในเป้าหมายตัวเองว่าคุณจะทำได้นะคะคุณก็จะตั้งหน้าตั้งตาทำมันอย่างเต็มที่เนาะหรือว่าไปถึงกิจการส่วนตัวใดๆก็ตามก็คือยังไปในทิศทางนี้นะคะ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ไม่ย่อท้อต่อคำพูดหรือว่าอะไรเลยที่อยู่ระหว่างทาง แต่เราจะโฟกัสแต่คนที่สนับสนุนคุณหรือว่าเราก็จะหาความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นเพื่อที่จะสนับสนุนให้ตัวเองเนี่ยได้ไปถึงจุดหมายปลายทางนะ พลังงานของชาวราศีพิจิกเนี่ยเรื่องเงินก็เช่นเดียวกันนะคะ ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยหลายท่านก็อาจจะผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของระเบียบวินัยในการใช้จ่ายของตัวเองมา บางท่านอาจจะถูกหลอกถูกโกงหรือว่าช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็กลายเป็นว่าตัวเองรู้สึกว่าเหมือนเสียเปรียบผิดหวังนะคะ หรืออาจหมายถึง ที่ผ่านมาเราก็เป็นคนมีน้ำใจเนาะด้วยความเป็นชาวธาตุน้ำชาวพิจิกแล้วก็ดูแลสนับสนุนทุกๆคน แต่บางทีมันก็เหมือนกลับมาเสียใจที่ว่า เหมือน เขาเรียกว่าเราช่วยผิดคนหรือว่าเราให้เขาแล้วเขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณอะไรประมาณนั้น มันก็เลยจะทำให้คุณเนี่ย เลือกที่จะกลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาอยู่กับตัวเองหมายความว่าจะกินจะใช้จะจ่ายอะไรเนี่ยเราจะรักตัวเองมากขึ้น เราจะกล้าเปย์กล้าจ่ายให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ใครที่จะเข้ามาหยิบยืมอะไรก็ตามนะ หรือมาขอให้คุณเลี้ยงมาขอความช่วยเหลือจากคุณแม้กระทั่งคนใกล้ตัวอะไรพวกนี้นะ คุณก็จะเลือกที่จะไม่เถียงนะพอห้าดาบเนาะเถียงไปก็แพ้อยู่ดีก็คือไม่อธิบายอธิบายไปคนก็หาว่าเรามีเงินอยู่ดี ก็เลยจะไม่พูดแล้วนะคะ อาจจะเลือกนิ่งเงียบไปแล้วก็พิสูจน์ให้ทุกๆคนเห็นเองว่ากว่าคุณจะได้เงินมาแต่ละบาทเนี่ยก็ต้องรู้จักเกรงใจคุณบ้างอะไรประมาณนั้นเนาะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ช่วงนี้นะเจ็ดเหรียญจะมีเขาเรียกว่าความตั้งใจในการวางแผนการเงินที่ดีมากขึ้นจากเดิมที่เดือนเดือนที่ผ่านๆมาช่วงเวลาที่ผ่านมาการเงินอาจจะมีไม่ได้ดั่งใจคุณหรือว่าเราใช้เงินเกินเกินตัวจนเราเองก็รู้สึกแบบผิดหวังกับตัวเองทำไมใช้เงินเยอะขนาดนี้อะไรประมาณนั้นนะคะมาช่วงเวลานี้เนี่ย เราก็จะได้เหมือน ได้เก็บเงินอย่างจริงจังและได้เหมือนปัดตัวเองเข้ามาอยู่ในลู่ทางในการใช้จ่ายรัดเข็มขัดที่แน่นมากขึ้นนะคะแล้วก็เน้นใช้แต่สิ่งที่มีประโยชน์เนาะไม่ค่อยมีอะไรให้เราต้องหมกมุ่นอยากใช้จ่ายแล้วนะ The Devil เนี่ย อะไรที่เป็นเขาเรียกว่าความโลภพวกนี้ค่ะมันก็จะไม่เกิดขึ้นในตัวคุณเหมือนกับคุณไม่ค่อยอยากได้อะไรที่มันอาจจะเป็นของจุกจิก ของไม่มีประโยชน์อะไรแบบนี้ก็จะไม่ไม่ค่อยแสวงหาแล้ว สิ่งที่จะใช้จ่ายก็ส่วนใหญ่ก็จะมีการลงทุนนะคะการลงทุนกับกิจการการลงทุนซื้อความรู้ให้กับตัวเองนะคะหรือว่าการลงทุนทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นการลงทุนแล้วเจ็ดเหรียญอะแล้วมันจะขยับขยายเป็นกำไรเป็นกอบเป็นกำให้กับคุณในอนาคตนะ The Empress นะคะ ตัวคุณเองจะมีพลังงานบวกมากขึ้น แล้วก็จะไม่อยากไปยุ่งกับใครนะ ไม่อยากไปบวกกับใครนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ยังมีความเป็นเอ่อเป็นสังคมอ่ะ มันมีคนอยากที่จะเข้าหาคุณด้วยความเป็นไพ่แม่ ไพ่แม่ไพ่ The Empress เนี่ยก็คือความอบอุ่น ความอยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่าปลอดภัย การคุยด้วยแล้วก็มีความสบายใจ ก็จะทำให้มีผู้คนมากมายยังเชื่อมั่นและศรัทธายังรู้สึกอบอุ่นกับการที่ได้เป็นมิตรภาพกับคุณนะ ก็จะมีคนเข้ามามากมายแหละ เพียงแต่ว่าคุณจะมีกำแพงในการคบคนในการเอ่อ สื่อสารกับผู้คนมากขึ้นนะคะ อาจจะคบเพราะว่าเราก็เผื่อพึ่งพากันในอนาคตอะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะว่าสามไม้เท้าอย่างที่บอกไปเนาะ ตัวของชาวราศีพิจิกเองเนี่ย คุณก็จะมองไปในอนาคตน่ะ มองเห็นภาพในอนาคตว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง พอมีคนเข้ามาคบมีมิตรภาพ เราก็คบทุกคนแหละ เราไม่ได้เลือกคบ เพียงแต่ว่าเราก็วางนะคะ ตำแหน่งเอาไว้ว่า เอ่อ คบกับใครแล้วจะมีโอกาสมีการพึ่งพาหรือเป็นประโยชน์ต่อกันในอนาคต ซึ่งมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ผิดนะคะ เพียงแต่ว่า เราก็ไม่ได้จะไปเอาเปรียบเขา แต่หมายถึงว่าเนาะเพื่อนมนุษย์เราก็พึ่งพากันนะคะ ทำธุรกิจค้าขายคู่ค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จำเป็นที่ยังจะต้องรักษาความเป็นมิตรภาพ ซึ่งตัวคุณเองเนี่ยถือว่าไม่ได้คาใจกับอะไรทั้งนั้นนะ ใครที่เคยทำให้คุณผิดหวังหรือโกรธหรือไม่ถูกกับใครมาก่อนเนี่ยมาในช่วงเดือนนี้นะคะ มันบ่งบอกว่าคุณจะลืมๆไปแล้วด้วยซ้ำอะว่าคุณเคยโกรธหรือว่าไม่โอเคเรื่องอะไรนะ The Empress ก็คือการให้ความรักให้ความเมตตา มันอาจจะ ยังสู้หน้ากันไม่ได้นะ มันยังเหมือนกับเด็กดาบเนาะ มันเหมือนยังมีเรื่องอะไรที่มันยังคาใจกันอยู่ แต่เราก็ไม่ได้ไป จองล้างจองผลาญจองเขาเรียกว่าเจ้าคิดเจ้าแค้นอะไรแล้ว ก็คือต่างคนก็ต่างลืมลืมไปแล้ว ลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเรามีประเด็นอะไรกันนะคะ บางคนเนี่ยก็อาจจะกลับไปคบกับคนที่เราไม่ถูกกันเนาะ เป็นกลับไปเป็นเพื่อนกับคนที่ไม่ถูกกันมาก่อน เฉยเลยอะไรประมาณนี้จนทุกคนก็จะเห็นว่ามันอาจจะไม่เหมาะสม มันอาจจะเออถูกทำร้ายถูกแทงข้างหลังใดๆก็ว่าไป แต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยก็เลือกที่จะไม่ได้ไว้ใจนะ เพียงแต่ว่าเราก็ ไม่ได้ให้ใจเต็มร้อย แล้วก็ไม่ได้เถียงกับคนที่เขามาตักเตือนนะคะ ก็ ใช้เวลาพิสูจน์เอาอะไรประมาณนั้นนะคะ เรื่องราวของความรักเนี่ยมันบ่งบอกว่า ใครที่เคยอกหักมา เคยผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะ บางท่านเนี่ยรักครั้งเก่ากลับมาด้วย อืม รักครั้งเก่ากลับมาจีบใหม่กลับมาพูดคุย บางท่านก็ได้พูดคุยกับคนเก่าๆที่เราเคยจบกันไปก่อนนะคะ จนมีคนอาจจะมาตักมาเตือนว่าเดี๋ยวก็จะผิดหวังอีก แต่คุณก็เน้นในเรื่องของการมองบวกอะค่ะ การให้อภัยให้ความเมตตา ถ้าไปรอดไม่รอดในอนาคตก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงนะ เพราะว่าในเวลานี้คุณก็ถือว่าคุณมีความสุขดีนะคะ ก็จะมีคนเก่าๆ คนที่รอคอย คนที่อาจจะเคยทำให้คุณผิดหวังกลับมาในชีวิตด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้วเนี่ย แต่ก่อนอาจจะเคยทำให้รู้สึกผิดหวังนะ ทำร้ายจิตใจเรามาก่อน หรือทำอะไรให้คุณรู้สึกว่าไม่สบายใจ มาในช่วงเวลานี้เนี่ย ถามว่าคุณไว้ใจคนรักหรือยังก็ยังเนาะเด็กดาบเนี่ยมันยังเหมือนกับว่า มันยังมีความ ไม่ไว้วางใจอยู่ แต่ให้โอกาสค่ะ คุณก็จะให้โอกาสให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองให้เขาได้พิจารณาตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือบางทีเขาอาจจะไม่ได้ผิดอะไร แต่ด้วยมันมีบทบาทหลายอย่างเนาะทำให้ความสัมพันธ์ก็มีปัญหาบางท่านไม่ได้มีปัญหาเรื่องมือที่สามไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องของการ อยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขอยู่ด้วยกันแล้วเหมือนคนอกหักตลอดเวลามันแบบเหมือนมันอยู่ด้วยกันแล้วมันอิ่มตัว ในช่วงนี้ค่ะมันจะมีพลังงานบวกมากขึ้นเราก็จะเริ่มมองคนรักนะคะสามีภรรยาในมุมมองใหม่ๆมองในสิ่งที่เขาเป็นมองในสิ่งที่ตัวเองเป็นมองในสิ่งที่เราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขพึ่งพากันมาคือมันอาจจะ มันอาจจะเกินคำว่ารักไปแล้วก็ได้เนาะบางบางคู่บางคู่ชีวิตนะคะเราสามดาบอะเราผิดหวังมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วหรือว่าเราก็ อาจจะไม่ได้ดั่งใจมา หรือคือมันมันไม่ได้สมบูรณ์แบบอะคุณจะมองมิติของความรักในความไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่คุณก็เชื่อว่าการให้อภัยการให้เขาได้พิสูจน์ตัวเองและการให้ตัวคุณเองได้พิสูจน์ตัวเองที่คุณพิจารณามาดีแล้วเนี่ย ว่าคุณก็คงจะไม่ได้เสียใจจนถึงขั้นแบบจมปักขนาดนั้นก็มีโอกาสนะคะที่เราจะได้กลับมาเข้าใจกันและกันแล้วก็ได้อภัยกันนะคะได้เข้าใจกันจริงๆแบบลึกซึ้งจริงๆด้วยจิตที่มีความเมตตาของคุณด้วยนะคะใครช่วงนี้เนี่ย กำลังวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการมีบุตรการมีบริวารนะคะการวางแผนครอบครัวร่วมกันนะชาวราศีพิจิกจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะสมหวังเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ อะไรก็ตามที่คนรักเคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจมาแม้แต่คำพูดที่ทำร้ายความรู้สึกใดๆก็ตามก็มีโอกาสที่เขาจะพิสูจน์ตัวเองจะเคลียร์จะขอโทษจะเหมือน รักษาน้ำใจต่อกันมากขึ้นคือความรักก็ถือว่าโอเคนะมันจะดีกว่าจุดๆเดิมนะคะมันอาจจะไม่ได้เอ่อ perfect จนเรารู้สึกว่ามันสมบูรณ์แบบของการเป็นคู่ชีวิตแต่ทุกอย่างมันจะดีขึ้นดีขึ้นจนคุณรู้สึกว่า The Empress เนี่ย คุณจะมอง เขาเรียกว่าโลกสวยไหมชาวราศีพิจิก คือโลกสวยแบบเราไม่ได้คิดลบไม่ได้คิดร้ายไม่ได้อาฆาตไม่ได้สงสัยแล้วไม่ได้ตั้งคำถามในชีวิตใคร แต่เราก็คือมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ รู้สึกว่าปัจจุบันดีที่สุดอะไรประมาณนี้นะ ชาวพิจิกก็เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับทุกๆท่านนะคะ ใครที่อยากฟังคำทำนายแบบส่วนตัวนะคะไฮจะทิ้ง Line แอด Hytarott เอาไว้ให้นะคลิปวิดีโอนี้นะคะ แอดกันเข้ามาได้หรือว่าถ้าจะกดลิงก์เข้ามานะคะใน Line แอดก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็ใครนะคะที่ชอบการอ่านไพ่ random pick a card ดวงรายวันนะคะ คลิปสั้นคลิปยาวทุกอย่างเนี่ยไฮจะมีอัปเดตเอาไว้ในช่องทางแฟนเพจ Facebook นะคะหรือว่าใครที่ดู Instagram นะคะก็มาติดตามกันได้นะคะที่ Instagram นะ เพราะว่าจะมีการอัปเดตทุกๆดวงรายวันเพื่อเป็นแนวทางให้กับคุณนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะชาวพิจิกนะคะ เป็นกำลังใจคอมเมนต์ให้ไฮด้วยนะ ให้ไฮมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ